เอาละครับผมมาพูดถึงเรื่อง Metaverse กันนะครับผม หลายคนก็แบบฟังว่า Metaverse อีกแล้วเหรอ Metaverse อีกแล้ว จะโดนหลอกแดกขายอีกหรือเปล่า จริงๆแล้ว The Sandbox นะครับผมได้ตังค์จาก The Sandbox มาก็รวมๆก็ เยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าต้องเสียภาษีนะฮะไปยื่นภาษีปกตินะครับผม Metaverse อันใหม่ที่จะออกมานะครับผม The Opening of the Metaverse นะครับผม คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนสร้างเองนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินนะ เราสามารถที่จะ ก็วางได้นะฮะ เหมือนจะเป็นรูปแบบ AI ที่เขาบอกไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัวSandbox นะครับผมที่เขาเคยกล่าวไว้นะครับว่าเฮ้ยรูปแบบของเขานะครับผมจะมีการสร้างนะครับ ระบบ AI นะครับผมในการที่จะจับวางแต่ดูจากที่ผมมองอาจจะไม่ใช่แค่จับไม่ใช่จับวางแบบ AI นะครับผมก็คือมันคงจะมีการสร้างรูปแบบมาแล้วแหละครับผมก็คือแบบ prototype มาแล้ว prototype ในจับยัดใส่ไปในพื้นที่เลยนะครับผมแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นแต่เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปนะว่าสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือเปล่าในอนาคตนะครับผมแล้วพูดถึง Enter Raffle นะครับ Infinite Push นะครับ Push นะครับผมก็คือตัว Land Raffle นะครับผม ต้องมีนะครับผม4,000 Sand ในกระเป๋านะครับผมถึงจะสามารถที่จะลุ้นได้นะครับผมจริงๆแล้วกิจกรรมนี้ค่อนข้างมีของเยอะมากนะครับผมที่เขาจะแจกนะครับผมซึ่งในมุมมองของผมนะครับผม มันเยอะจริงๆแหละแต่ผมไม่ได้ รู้สึกว่าอยากจะซื้อขนาดนั้นนะในลักษณะของผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง period ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ แพงพอสมควร ใช้คำนี้นะเป็น land sale นะครับผม แล้วตอนนี้น่าจะยังมีอยู่ ฮะ estate ที่เกิดขึ้นนะครับผม land sale ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะก็มันเป็น raffle นะครับผม ticket ที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะมีแบบ ticket ที่จะได้รับ bonus ticket ที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากจะมาลงทะเบียนนะครับผมตอนนี้มันหมดยังวันนี้มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มันหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะมันหมดแล้วเปล่าวะเอ้ยหรือว่า raffle มันไอ้นี่ฟรีเหรอมัน raffle ฟรีเหรอ อ๋อ raffle register หมดไปแล้วนี่หว่าช่างมันเถอะนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ register หมดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะไปซื้อจริงๆ คุณก็สามารถไปลองดูได้นะ ก็มีมูลค่านะที่ดินนะเอลวิสเพสลีย์นะครับผม อยู่ใกล้พื้นที่ไหนนะฮะ ราคาก็จะแพงขึ้นเป็นอีกหลายเท่าตัวนะครับผมพรีเมียมนะครับ ได้ของพรีเมียมมานะครับผม แล้วก็ธรรมดาธรรมดาก็จะเป็นแบบธรรมดา regular นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็อ๋อนี่สามารถจอยได้ เดี๋ยวเราไปดูให้นะฮะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย คือจริงแล้ว มันจอยมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มนี่หว่า สลิปนอนโอ้โห คือรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากเล็กน้อยนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าจะ เข้าไปเพื่อที่จะไปซื้อนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมมากๆเลยนะครับผมแต่ก็ตามนะฮะตอนนี้น่าจะจอยไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะหมดการจอยแล้วตอนนี้เป็นตัว raffle แทนนะครับผมหรือจะไปซื้อหลังจากที่เขาปล่อยขายก็ได้นะครับผมราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับผมแต่โดยรวมแล้วราคาของที่ดินของ Sand นะครับผม Sandbox นี่ค่อนข้างสูงนะครับตามที่ได้บอกไว้นะครับผมถูกสุดรู้สึกว่าจะแค่ แล้วนึงนะเท่าไหร่นะ 1,000 กว่าบาทก็วะ Land Estate เดี๋ยวนึงนะขอดูก่อน ไม่ใช่ 1,000 กว่าบาท 1,000 Sand นะฮะ อ๋อเจอแล้วราคาถูกสุดนะครับผม1,000 Sand นะครับผม439นะครับผม ดอลลาร์นะครับผมถามว่านี่คือถูกสุดแล้วใช่ไหมใช่ครับนี่คือถูกสุดแล้วครับผมแล้วก็ถามว่าจะได้กลับมาคุ้มค่าไหมถ้าเราเอามี Sand นะครับผมในพื้นที่ของเรานะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะไประดมเงินนะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่งนะครับผมที่แบบว่าความคุ้มค่าของมันนะครับ ตอนนี้มี 9,200 พื้นที่นะครับที่มีปล่อยขายนะครับผมก็ ไอ้ 0.3 นี่ก็ไม่ได้ปล่อยขายด้วยนะประเด็นนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ปล่อยขายสำหรับใครบางคนด้วยนะครับ เนี่ยถูกสุดก็ประมาณ500ดอลนะครับ 15,000นะครับผม ถามว่าจะกลับไป ได้รับเงินประมาณไหนนะครับผม จากที่ผมสังเกตนะครับใน Sand นะครับบน Sandbox นะครับผมถ้ามีอวตาร owner กับมี land owner นะครับผมจะได้ประมาณ200 กว่า Sand นะครับผมก็เล่นประมาณ10กว่าครั้งอะครับผม10กว่าครั้งก็คืนทุนนะครับผม ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากจะลองดูนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า สำหรับผมผมมองว่าที่ดินของ The Sandbox ยังไม่ได้ เต็มอิ่มขนาดนั้นนะแต่นี่คือช่วงเวลาของโอกาสและอุปสรรคเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับใครที่มองว่านี่คืออุปสรรคนะฮะมันก็คืออุปสรรคอันหนึ่งเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูได้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ